ประกันสังคมจังหวัดศรีสะเกษครับได้มีการมอบของเยี่ยมผู้ประกันตนนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ นายชัยยงเมธาสุรวิทย์ครับรองผู้ราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมเจ้าหน้าที่จากสำนักงานประกันสังคมจังหวัดศรีสะเกษได้นำของเยี่ยมครับเขามอบบำรุงขวัญกำลังใจให้กับผู้ประกันตนที่เขารับการรักษาพยาบาลที่บริเวณชั้นสี่ตึกพิเศษโรงพยาบาลศรีสะเกษจำนวนเก้ารายเป็นหญิงเจ็ดรายและก็ชายสองรายเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยผู้ที่ได้เข้ารับการรักษาตามสิทธิ์ของผู้ประกันตนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นลูกจ้างในสถานประกอบการที่กรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลตลอดจนเขตนิคมอุตสาหกรรมครับจะเดินทางกับภูมิลำเนาเพื่อมาคลอดบุตรไกลบ้านโดยใช้สิทธิ์เหมาจ่ายผ่านสำนักงานประกันสังคมซึ่งปัจจุบันครับระบบข้อมูลการรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลต่างๆได้เหตุการณ์เชื่อมโยงข้อมูลกันแล้วเหตุให้การรักษาพยาบาลของผู้ประกันตนนะครับสามารถใช้สิทธิ์ได้อย่างเต็มที่และบ่เป็นภาระแก่ผู้ประกันตนอีกด้วยซึ่งหลักเกณฑ์นะครับและก็เงื่อนไขในการเกิดสิทธิ์นะครับผู้ประกันตนต้องจ่ายเงินสมทบบ่น้อยกว่าห้าเดือนภายในสิบห้าเดือนก่อนคลอดบุตร ขณะที่ค่าบริการทางการแพทย์เหมาจ่ายครับกรณีคลอดบุตรให้แก่ผู้ประกันตนในอัตรา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อการคลอดบุตรหนึ่งเทื่ออีกทางครับผู้ประกันตนหญิงนะครับมีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อคลอดบุตรเหมาจ่ายในอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างเฉลี่ยเป็นระยะเวลาเก้าสิบมื้อแต่การใช้สิทธิ์บุตรคนที่สามครับจะบ่ได้รับสิทธิ์เงินสงเคราะห์ในการหยุดงานระยะเวลาเก้าสิบมื้อครับ